สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของพวกผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับพิพิธภัณฑ์เมืองนครศรีธรรมราช ผมชื่อนายคณิศรเพชรทองรหัสศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุธนัยอุปการนะครับ รหัส ศูนย์ศูนย์สาม ครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Supawan Kerdsangsuriyong รหัส ศูนย์ศูนย์หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวคณิตาอุบลรหัส ศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ
และวันนี้นะครับ พวกเราจะพาทุกคนไปรู้จักกับพิพิธภัณฑ์เมืองนครศรีธรรมราช ว่าเขาจัดแสดงโชว์อะไรบ้าง แล้วก็มีประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวกับเมืองนครอย่างไรบ้าง ไปรับชมกันเลยครับ ข้างในจะมีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยครับ เมื่อผ่านประตูเข้ามานะครับ จุดแรกที่เราจะเจอนั่นก็คือจุดลงทะเบียนนะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศภายในของพิพิธภัณฑ์เมืองนครศรีธรรมราชครับ บรรยากาศร่มรื่นมาก และนี่ก็จะเป็นทางเดินที่เชื่อมไปยังตึกต่างๆ และด้านซ้ายมือเมื่อตะกี้ก็คือตึกวีระไทย แต่ตอนนี้เขากำลังปรับปรุงอยู่ครับ และตึกที่เราจะพาไปนั่นก็คือตึกข้างหน้าที่ผมได้ชี้ไปเมื่อสักครู่ครับ
นี่นะครับคืออาคารเทิดไทยราชินีนะครับ จะมีอะไรบ้างนะครับ ตามพวกเราไปดูกันเลยนะครับ
เมื่อเข้ามาในห้องแรกนะครับ ก็จะพบกับรูปภาพมากมาย ภาพเหล่านี้นะครับจะเป็นภาพของบุคคลสำคัญนะครับ ที่เข้ามาเผยแพร่อารยธรรม และทำการค้าขายในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เมื่อเข้ามาในห้องที่สองนะครับ มีการจัดแสดงพัฒนาการเมืองนครศรีธรรมราชกับเงินนะโมนะครับ ซึ่งเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่ยืนยันความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจของนครศรีธรรมราชในอดีต ในห้องนี้นะครับ ซึ่งรวมไปถึงหัตถกรรมเมืองนครนะครับ สิ่งทอต่างๆนะครับ นอกจากในห้องนี้จะมีการจัดแสดงหัตถกรรมในเมืองนครศรีธรรมราชแล้วนะครับ ยังจัดแสดงบริเวณภูมิศาสตร์กับวิถีชีวิต การแสดงมรดกวัฒนธรรม การแสดงพื้นบ้าน มีมโนรา หนังตะลุง ลิเกป่า เพลงบอก
และนี่ก็จะเป็นตราสัญลักษณ์ของเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งจะมีพระธาตุอยู่ตรงกลาง และล้อมรอบไปด้วยปีนักษัตริย์ครับ
ในส่วนนี้นะคะเป็นโซนสินค้าจากต่างแดนค่ะ สินค้าจากต่างแดนนะคะ ในโซนนี้ก็จะมีอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือสินค้าที่มาจากประเทศจีนค่ะ สินค้าที่มาจากประเทศจีนก็จะได้แก่พวกสมุนไพรยาจีนค่ะ และอีกชิ้นหนึ่งนะคะ คือสินค้าที่มาจากพวกชาวโปรตุเกสนะคะ เป็นสินค้าเกี่ยวกับผ้าไหมค่ะ ผ้าไหมผ้าแพรต่างๆ นานาเลยค่ะ
ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นท่าเรือรับส่งสินค้า ซึ่งจำลองท่าเรือเมืองนครศรีธรรมราชในอดีต จัดแสดงหุ่นลอยตัวแสดงการติดต่อซื้อขายทั้งสินค้าเครื่องเทศของเมืองตามพรลิงครับ ต่อไปเนี่ยเราก็จะพาไปดูในส่วนของชั้นสองว่ามีอะไรน่าตื่นตาตื่นใจบ้าง มีอะไรที่เป็นหลักฐานสำคัญของเมืองนครศรีธรรมราชบ้าง ซึ่งจะมีอะไรบ้างนั้นมารับชมไปพร้อมกันเลยครับ และนี่นะครับเป็นส่วนของเทวรูปต่างๆ ประกอบไปด้วยพระอาทิตย์ พระจันทร์ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา และที่อยู่ข้างๆเทวรูปนั่นก็คือเป็นรูปของจตุคามรามเทพต่างๆ ที่ชาวนครศรีธรรมราช ได้ศรัทธาและเลื่อมใส เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับ ส่วนในตู้นี้เนี่ยก็จะเป็นจตุคามรามเทพเหมือนกันนะครับ ก็จะมีหลายแบบหลายองค์ให้เราเลือกดูและเลือกชม ไว้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้เช่นกันครับ
ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของชาวต่างชาติที่เข้ามาค้าขายในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ ก็จะมีประเทศจีน ประเทศอาหรับ ประเทศเปอร์เซีย ประเทศญี่ปุ่น และประเทศทางฝั่งยุโรปนะคะ
ในส่วนนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปภาพ สัญลักษณ์ของพ่อจ่าดำนะครับ ว่าท่านมีหน้าตาเป็นยังไงและเกียรติประวัติของท่านนะครับ และรูปปั้นนี้เนี่ยที่เราเห็นกันตรงหน้าก็คือรูปปั้นเสมือนของพ่อจ่าดำที่ทำเลียนแบบในค่ายวชิราวุธหรือกองทัพภาคที่สี่นะครับ และนี่ก็จะเป็นชุดที่พ่อจ่าดำใช้จริงๆนะครับ ในสมัยสงครามโลกครับ
แหลมตะลุมพุก คำว่าตะลุมพุก เป็นนามของปลาชนิดหนึ่งที่เคยมีชุกชุมอยู่ในบริเวณปลายแหลมแห่งนี้ ชาวบ้านเลยเรียกแหลมแห่งนี้ว่าแหลมตะลุมพุก
และนี่ก็คือเหตุการณ์วาตภัยที่แหลมตะลุมพุกนะคะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้า ได้เกิดวาตภัยซึ่งเป็นโศกนาฏกรรมครั้งร้ายแรงที่สุดของชาวนครศรีธรรมราช เริ่มจากนะคะ รอบแรกมีฝนตกหนักตั้งแต่เที่ยงจนถึงค่ำ และมีพายุลูกใหญ่ก่อตัวขึ้น และหอบคลื่นน้ำทะเลสูงประมาณ ห้าถึงเจ็ด เมตร ซัดถล่มบ้านเรือน
ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการพามาชมพิพิธภัณฑ์เมืองนครศรีธรรมราช เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ ขอบคุณอาจารย์ที่รับฟังจนจบครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ